สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องกฎหมายใหม่ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ใกล้ตัวเราพอสมควรเลยนะคะ คือพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ประกาศใช้ไปเมื่อช่วงปลายปี หกห้า ที่ผ่านมา แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็คือตัวกฎหมายฉบับจริงเลยค่ะ
ครับ กฎหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นเอ่อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญพอสมควรเลยนะครับ เพราะหลักการใหญ่ ๆ เลยคือ พยายามจะแยกความผิดที่ไม่ร้ายแรงมากนัก ออกจากการเป็นคดีอาญา คือให้มันสอดคล้องกับหลักในรัฐธรรมนูญที่ว่า โทษทางอาญาเนี่ยควรจะสงวนไว้สำหรับความผิดที่มันร้ายแรงจริง ๆ
อ๋อ หมายความว่าการกระทำผิดบางอย่างที่เมื่อก่อนอาจจะเอิ่มกลายเป็นคดีมีประวัติติดตัวได้ อย่างพวกความผิดจราจรเล็กๆ น้อยๆ หรืออะไรทำนองนั้นที่กฎหมายมองว่าไม่ได้กระทบสังคมร้ายแรง ตอนนี้ก็จะถูกเรียกว่าเป็นความผิดทางพินัยแทน
ใช่ครับ แล้วบทลงโทษก็เปลี่ยนไปเป็นค่าปรับเป็นพินัย ซึ่งจุดสำคัญคือมันไม่ใช่โทษอาญาอีกต่อไป
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลาย ๆ คนเลยนะคะ การไม่มีประวัติอาชญากรเนี่ย
ถูกต้องครับ เพราะมันส่งผลเยอะมาก ทั้งเรื่องสมัครงาน เรื่องทำธุรกรรมต่างๆ หรือโอกาสในชีวิต การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็พยายามจะลดผลกระทบที่อาจจะดูเอ่อไม่ได้สัดส่วนกันกับความผิดที่ไม่ร้ายแรงพวกนี้นะครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันเป้าหมายก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า ไอ้คำว่าความผิดทางพินัยกับค่าปรับเป็นพินัยเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง ใครมีอำนาจสั่งปรับ กระบวนการต่างๆ มันต่างจากเดิมแค่ไหน มีอะไรที่เราต้องรู้บ้างนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำศัพท์หลักๆ ก่อนเลยนะคะ ความผิดทางพินัยกับปรับเป็นพินัยตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มันหมายถึงอะไรคะ
ครับ ในตัวกฎหมายเขาก็ให้คำนิยามไว้นะครับ ความผิดทางพินัยก็คือ การกระทำหรืองดเว้นการกระทำที่ไปฝ่าฝืนกฎหมาย แล้วกฎหมายนั้นๆเนี่ยต้องระบุไว้ชัดเจนเลยว่าให้ต้องชำระค่าปรับเป็นพินัยนะครับ
อ๋อ คือต้องมีกฎหมายอื่นเขียนเชื่อมโยงมาที่การปรับแบบนี้ก่อน
ใช่ครับ ถ้ากฎหมายที่ระบุความผิดนั้นไม่ได้เขียนว่าให้ปรับเป็นพินัย ก็ไม่เข้าข่ายตามพรบฉบับนี้นะครับ ส่วนคำว่าปรับเป็นพินัยก็เอ่อตรงตัวครับ คือการสั่งให้คนที่ทำความผิดทางพินัยเนี่ยชำระค่าปรับตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดไว้
ค่ะ
แล้วก็ต้องย้ำอีกทีนะครับ ตามมาตรา ห้า เลย คือการปรับแบบนี้ไม่ใช่โทษอาญา แล้วกระบวนการสั่งปรับก็ไม่ถือเป็นคำสั่งทางปกครองด้วยครับ มันเป็นสถานะทางกฎหมายแบบใหม่เลย ที่แยกออกมาต่างหาก
เข้าใจแล้วค่ะ พอรู้คำนิยามแล้ว คำถามต่อมาที่สำคัญเลยก็คือ แล้วใครล่ะคะ ที่จะมีอำนาจสั่งปรับตามกฎหมายใหม่นี้ ยังเป็นตำรวจเหมือนเดิมหรือว่ามีคนอื่นด้วยอ่ะ
เเอ่อไม่ใช่แค่ตำรวจอย่างเดียวครับ กฎหมายใช้คำที่กว้างขึ้น คือคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ ซึ่งตามมาตรา สาม เนี่ย ก็อาจจะหมายถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ เจ้าพนักงาน นายทะเบียน หรือแม้แต่เป็นคณะบุคคลก็ได้ แล้วแต่ว่ากฎหมายที่กำหนดความผิดทางพินัยแต่ละฉบับเนี่ยเขาเขียนให้อำนาจใครไว้
ค่ะ
หรือในบางกรณีรัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายนั้นๆ ก็อาจจะมีประกาศกำหนดเพิ่มเติมได้อีกตามมาตรา สิบสี่ ครับ
อ๋อ แสดงว่าต่อไปถ้าเราเจอเคสแบบนี้ ก็ต้องดูดีๆ ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเขามาจากหน่วยงานไหน แล้วก็มีอำนาจตามกฎหมายนั้นๆ จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่วนผู้รักษาการตามพรบหลักฉบับนี้ก็คือ นายกรัฐมนตรีครับ ตามมาตรา สี่
ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าจะกระทบกับคนเยอะเหมือนกัน คือเรื่องการกำหนดค่าปรับค่ะ พอพรบนี้บอกว่าไม่ใช่โทษอาญาแล้วเนี่ย แล้วเวลาจะกำหนดค่าปรับเขามีหลักเกณฑ์ดูจากอะไรบ้างคะ เป็นเรทตายตัวตามความผิดเลยหรือว่ายืดหยุ่นได้คะ
อันนี้เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือกฎหมายไม่ได้กำหนดเป็นอัตราตายตัวแบบเป๊ะๆนะครับ แต่ในมาตรา เก้า เนี่ยเขากำหนดหลักเกณฑ์ให้เจ้าหน้าที่หรือศาลใช้ดุลยพินิจพิจารณาจากปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน เพื่อให้ค่าปรับมันเหมาะสมกับแต่ละกรณีจริง
โห มีหลายปัจจัยเลยเหรอคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ๆ ครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องเอ่อหนึ่งคือ ระดับความรุนแรงของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชุมชนหรือสังคม แล้วก็พฤติการอื่น ๆ ตอนที่กระทำผิด
ค่ะ
สอง คือดูที่ลักษณะของผู้กระทำผิดเอง อันนี้ละเอียดเลยครับ ดูตั้งแต่เรื่องความรู้ผิดชอบ อายุ ประวัติความประพฤติ สติปัญญา การศึกษา สุขภาพ ภาวะทางจิตใจ นิสัย อาชีพ สภาพแวดล้อม หรือแม้แต่ว่าเคยทำผิดซ้ำๆหรือเปล่า
อืม
สาม คือ ดูผลประโยชน์ที่ตัวคนทำผิด หรือคนอื่นๆ ได้รับไปจากการทำผิดนั้น
ค่ะ
และ สี่ อันนี้สำคัญมาก คือต้องคำนึงถึงสถานะทางเศรษฐกิจของผู้กระทำผิดด้วยครับ
โห นี่มันละเอียดกว่าระบบค่าปรับแบบเดิมๆเยอะเลยนะคะ เหมือนพยายามมองให้รอบด้านมากขึ้น ไม่ใช่แค่ดูว่าผิดมาตราไหนแล้วปรับเท่าไหร่
ใช่ครับ เจตนารมณ์ก็คืออยากให้มันเกิดความเป็นธรรมกับแต่ละคนมากขึ้น แล้วก็ยังเปิดช่องให้มีการผ่อนชำระค่าปรับได้ด้วยนะครับ ในวรรคสองของมาตรา เก้า เนี่ย ถ้าผู้กระทำผิดร้องขอ แล้วเจ้าหน้าที่หรือศาลพิจารณาเห็นว่าจ่ายทีเดียวไม่ไหวจริง ๆ ก็อาจจะอนุญาตให้ผ่อนได้
อ๋อ มีผ่อนได้ด้วย
ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าถ้าผิดนัดชำระโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ย สิทธิ์ในการผ่อนก็จะถูกยกเลิกไปครับ
แล้วถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่แบบบางคนลำบากมากจริง ๆ จ่ายไม่ไหวเลย แม้แต่จะให้ผ่อนก็ตามนะคะ กฎหมายนี้พอจะมีทางออกอื่นให้อีกไหมคะ
มีครับ อันนี้อยู่ในมาตรา สิบ เลย แล้วก็เป็นนกลไกที่ เอ่อสะท้อนความพยายามจะสร้างความเป็นธรรมได้ชัดเจนมาครับ กฎหมายแยกไว้เป็น สอง กรณีหลัก
ค่ะ ยังไงคะ
ๆ กรณีแรกถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่ทำผิด แล้วสาเหตุมันมาจากความยากจนเหลือทนทาน หรือความจำเป็นอย่างแสนสาหัสในการดำรงชีวิต คือลำบากมากจริง ๆ กลุ่มนี้สามารถยื่นคำร้องครับ อาจจะยื่นต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือถ้าคดีไปถึงศาลแล้วก็ยื่นต่อศาลเพื่อขอให้ศาลพิจารณาลดค่าปรับให้ต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ หรืออาจจะขอเปลี่ยนไปเป็นทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนการจ่ายค่าปรับไปเลยก็ได้
อันนี้คือต้องเข้าขั้นยากจนมากๆ หรือจำเป็นสุด
ใช่ครับสำหรับเงื่อนไขข้อแรกนี้ แต่ก็มีอีกกรณีคือ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่แม้จะไม่ถึงขั้นยากจนแสนสาหัส แต่ว่าไม่มีเงินพอที่จะชำระค่าปรับได้ คือขัดสนจริง ๆ กลุ่มนี้ก็สามารถยื่นคำร้องขอทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับได้เหมือนกันครับ โดยต้องแสดงเหตุผลให้ศาลเห็นว่าเออจ่ายไม่ไหวจริง ๆ นะ
แล้วการยื่นคำร้องเนี่ยมันยุ่งยากไหมคะ ต้องทำยังไงบ้าง
กระบวนการก็ไม่ได้ซับซ้อนครับ ถ้าเรื่องยังอยู่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วเราไม่ได้โต้แย้งคำสั่งปรับนะ ก็ยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่คนนั้นได้เลย แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเป็นคนส่งเรื่องต่อไปให้ศาลพิจารณาเอง แต่ถ้าคดีมันไปถึงศาลแล้ว ก็ยื่นคำร้องต่อศาลได้โดยตรงเลยครับ ทีนี้พอเรื่องไปถึงศาลแล้วศาลก็จะมีดุลยพินิจครับ ถ้าเห็นว่าเข้าข่ายยากจนหรือจำเป็นจริง ๆศาลอาจจะลดค่าปรับให้ หรืออาจจะแค่ว่ากล่าวตักเตือนไม่ปรับเลยก็ได้ หรือถ้าผู้กระทำผิดยินยอมศาลก็อาจจะสั่งให้ไปทำงานบริการสังคมแทน
ค่ะ
ส่วนในกรณีที่แค่ไม่มีเงินจ่าย แต่ไม่ได้ถึงขั้นยากจนเนี่ย ถ้าศาลเห็นสมควรแล้วผู้กระทำผิดก็ยินยอมศาลก็สั่งให้ทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับได้เหมือนกัน
แสดงว่าศาลมีบทบาทสำคัญมากเลยนะคะ ในการใช้ดุลยพินิจเพื่อให้มันพอดีกับสภาพของแต่ละคน
ถูกต้องครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนิดนึงคือ มาตรา สิบ วรรค ห้า เนี่ย บอกว่าถ้าศาลพิจารณาคดีไปแล้ว เกิดไปเจอข้อเท็จจริงเรื่องความยากจน ความจำเป็น หรือการไม่มีเงินจ่ายค่าปรับขึ้นมาเองศาลก็มีอำนาจสั่งให้ลดค่าปรับ หรือให้ทำงานบริการสังคมแทนได้เลย ถึงแม้ว่าคนนั้นจะไม่ได้ยื่นคำร้องขอก็ตาม
อ๋อ คือศาลเห็นเองก็สั่งได้เลย
ครับ เหมือนเป็นเอ่อการช่วยเหลือเชิงรุกจากศาลเองได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนมีความพยายามจะช่วยคนที่ไม่สามารถจ่ายได้จริง ๆ ไม่ให้เดือดร้อนเกินไปนะคะ แต่ว่าไอ้การทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดจะเป็นยังไงต่อไปคะ
อ๋อ หลักการก็จะคล้ายๆ กับในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยหนึ่ง ครับ คือถ้าศาลสั่งให้ทำงานบริการสังคมไปแล้ว แต่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนด ศาลก็มีอำนาจเพิกถอนคำสั่งนั้นได้ แล้วก็จะกลับไปบังคับคดีตามค่าปรับเดิม โดยอาจจะยึดทรัพย์สินมาชำระแทน ซึ่งก็จะหักมูลค่าของวันที่ได้ทำงานบริการสังคมไปแล้วออกให้ก่อนนะครับ แล้วคำสั่งของศาลตามมาตรา สิบ นี้ถือว่าเป็นที่สุดด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกเหนือเรื่องฐานะการเงินแล้ว ยังมีประเด็นอื่นที่กฎหมายนี้คำนึงถึงอีกไหมคะ อย่างเช่น เอ่อคนที่มีข้อจำกัดในการสื่อสารหรืออะไรแบบนี้
มีครับ อันนี้อยู่ในมาตรา หก ครับ กฎหมายเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนว่า ถ้าผู้กระทำความผิดหรือแม้แต่พยานก็ตามนะครับ เป็นผู้ที่ไม่สามารถพูดหรือได้ยิน หรือสื่อความหมายได้เนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ต้องดูแลนะครับ เช่น อาจจะต้องแจ้งเอกสารในรูปแบบที่คนกลุ่มนี้เข้าใจได้ หรือจัดหาล่ามภาษามือ หรือวิธีการสื่อสารอื่นที่เหมาะสมให้ เพื่อให้เขาสามารถเข้าถึงกระบวนการได้อย่างเท่าเทียมครับ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ ที่ใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ด้วย ทีนี้ถ้ามองในมุมเทคนิคกฎหมายบ้าง มีเรื่องอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ แบบว่าถ้าทำผิดไปนานแล้ว จะยังสามารถมาสั่งปรับย้อนหลังได้อยู่ไหมคะ
มีกำหนดไว้ชัดเจนครับ เรื่องอายุความนี่สำคัญมากเลย กฎหมายแบ่งเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกคือ อายุความในการดำเนินคดี อันนี้อยู่ในมาตรา สิบเอ็ด ครับ พูดง่ายๆก็คือ หลังจากวันที่เกิดการกระทำผิดแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องมีคำสั่งปรับ หรือยื่นฟ้องคดีต่อศาลภายในกำหนด สอง ปีครับ นับจากวันที่ทำผิด
สอง ปี
ใช่ครับ ถ้าเกิน สอง ปีไปแล้วก็ถือว่าคดีขาดอายุความ จะไปเริ่มกระบวนการสั่งปรับหรือฟ้องไม่ได้แล้ว เว้นแต่ว่ากฎหมายเฉพาะที่กำหนดความผิดทางพินัยนั้นๆเนี่ยเขาอาจจะกำหนดอายุความไว้เป็นอย่างอื่น ซึ่งอาจจะสั้นกว่าหรือยาวกว่า สอง ปีก็ได้ อันนั้นก็ต้องไปดูตามกฎหมายนั้นๆครับ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีคำสั่งหรือคำพิพากษาออกมาแล้วว่าต้องจ่ายค่าปรับ แต่ว่ายังไม่จ่าย หรือจ่ายไม่ครบ แบบนี้มีกำหนดเวลาในการบังคับให้จ่ายไหมคะ
มีครับ อันนั้นจะเป็นอายุความในการบังคับตามคำสั่งอยู่ในมาตรา สิบสอง ครับ กำหนดไว้ว่า เมื่อมีคำสั่งหรือคำพิพากษาถึงที่สุด ให้ชำระค่าปรับเป็นพินัยแล้ว ถ้าผู้กระทำผิดยังไม่ชำระ หรือชำระไม่ครบภายในกำหนด ห้า ปี นับแต่วันที่มีคำสั่งหรือคำพิพากษานั้นถึงที่สุด รัฐก็จะไปบังคับคดีเอาค่าปรับส่วนที่ค้างอยู่นั้นไม่ได้แล้วครับ ถือว่าหมดอายุความในการบังคับคดีไป
ห้า ปี เอ้แต่ถ้าสมมติว่าภายใน ห้า ปีนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาเริ่มกระบวนการยึดทรัพย์สินไปแล้ว แต่ว่ายังขายทอดตลาดไม่เสร็จ พอครบ ห้า ปีปุ๊บต้องหยุดเลยไหมคะ
เออไม่ต้องหยุดครับ อันนั้นเป็นข้อยกเว้นสำคัญในมาตรา สิบสอง วรรคสองเลยครับ ถ้าหากว่าได้มีการดำเนินการยึด หรืออายัดทรัพย์สินของผู้กระทำผิดไว้ได้ ก่อนที่จะครบกำหนด ห้า ปีแล้ว การบังคับคดี เช่น การขายทอดตลาดทรัพย์สินนั้น ก็สามารถดำเนินต่อไปได้จนกว่าจะเสร็จสิ้นครับ เพื่อเอาเงินมาชำระค่าปรับ แม้ว่ามันจะเกินกำหนด ห้า ปีไปแล้วก็ตาม
ทั้งตอนเริ่มคดีคือ สอง ปี แล้วก็ตอนบังคับจ่ายคือ ห้า ปี เว้นแต่ว่าได้เริ่มยึดอายัดทรัพย์ไว้ทันที ทีนี้พอมีระบบใหม่ มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการใช้ดุลยพินิจมากขึ้น เรื่องความโปร่งใสการตรวจสอบได้ก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะคะ กฎหมายนี้มีกลไกอะไรมารองรับตรงนี้บ้างไหมคะ
มีการกำหนดกลไกไว้ในมาตรา สิบสาม ครับ อย่างแรกเลยคือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ใช้อำนาจสั่งปรับเนี่ยจะต้องทำรายงานผลการสั่งปรับเสนอต่อหัวหน้าหน่วยงานของตัวเองให้ทราบด้วย ก็เป็นการตรวจสอบภายในระดับหนึ่ง
ค่ะ
อย่างที่สองซึ่งอันนี้น่าจะสำคัญต่อสาธารณะโดยตรง คือกำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องจัดทำสรุปผลการดำเนินการปรับเป็นพินัยในภาพรวมของหน่วยงาน แล้วก็เปิดเผยข้อมูลสรุปนั้นผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงและตรวจสอบได้เป็นประจำทุกปีครับ
อ๋อ แบบนี้ก็ดีเลยสิคะทำให้สังคมพอจะเห็นภาพรวมได้ว่า กฎหมายนี้มันถูกนำไปใช้อย่างไร มีความสม่ำเสมอหรือมีประเด็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ หลักการก็คือเพื่อสร้างความโปร่งใส แล้วก็ให้ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องจำเป็นมากครับ เมื่อมีการปรับเปลี่ยนระบบกฎหมายที่สำคัญแบบนี้
ถ้าให้ลองสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ จากการมีพรบฉบับนี้ขึ้นมา มันคืออะไรบ้างคะ
ครับผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือมันเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะครับ จากเดิมที่เรามองความผิดเล็ก ๆ น้อยๆจำนวนมากเป็นอาชญากรรมประเภทหนึ่ง ที่ต้องมีการลงโทษทำให้คนมีประวัติเสีย อาจจะกระทบชีวิตเขาเกินกว่าเหตุ กฎหมายนี้พยายามเปลี่ยนมุมมองไปสู่การจัดการกับความประพฤติที่ไม่เหมาะสมนั้น โดยเน้นไปที่การทำให้เกิดการปฏิบัติตามกฎหมาย compliance มากกว่าที่จะมุ่งเน้นเรื่องการลงทัณฑ์ punishment นะครับ การแยกโทษพินัยออกจากโทษอาญาจึงเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ นอกจากนั้นการนำปัจจัยอื่น ๆ อย่างเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจ ความจำเป็น ความยากจนเข้ามาพิจารณาประกอบการกำหนดค่าปรับ หรือการให้ทางเลือกเป็นการทำงานบริการสังคมแทนเนี่ย ก็สะท้อนความพยายามที่จะทำให้บทลงโทษมันมี ความเป็นธรรมเฉพาะบุคคลมากขึ้น เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของแต่ละคนมากขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยลดภาระที่ไม่จำเป็นต่อทั้งระบบยุติธรรมเอง แล้วก็ต่อตัวประชาชนด้วยครับ
เหมือนการปรับสมดุลใหม่ให้มันเหมาะสมกับความผิดที่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง
ถูกต้องครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยไปเลยนะครับ โครงสร้างทางกฎหมายพื้นฐานบางอย่างจากหลักกฎหมายอาญาภาคทั่วไป อย่างเช่นมาตรา แปด ก็ยังบอกให้นำหลักเรื่องการใช้กฎหมาย ความรับผิด การพยายามกระทำความผิด หรือเรื่องตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุน มาใช้บังคับโดยอนุโลมด้วย คือยังคงมีกรอบกติกาทางกฎหมายรองรับอยู่ แต่ว่าลดทอนความเป็นอาญาลงไปเท่านั้นเองครับ
เข้าใจภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปสั้นๆก็คือ พรบนี้เปลี่ยนนิยามความผิดเล็กๆ น้อยๆ เป็นความผิดทางพินัย ซึ่งไม่ใช่คดีอาญาแล้ว การกำหนดค่าปรับก็จะพิจารณาปัจจัยรอบด้านมากขึ้น รวมถึงฐานะทางเศรษฐกิจด้วย มีทางเลือกให้สำหรับคนที่จ่ายไม่ไหว เป็นการทำงานบริการสังคม มีการกำหนดอายุความที่ชัดเจน ทั้งการดำเนินคดีและการบังคับคดี แล้วก็มีระบบการเปิดเผยข้อมูลเพื่อความโปร่งใสด้วย
ใช่ครับ หลักการสำคัญคือ สงวนโทษอาญาไว้สำหรับความผิดที่ร้ายแรงจริง ๆ แล้วก็จัดการความผิดเล็กน้อยด้วยแนวทางที่แตกต่างออกไป ซึ่งก็น่าจะเหมาะสมกว่าเดิมครับ
คำถามสุดท้ายค่ะ แล้วกฎหมายนี้เริ่มมีผลบังคับใช้จริง ๆ เมื่อไหร่คะ
ตัวกฎหมายประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วในมาตรา สอง เนี่ยกำหนดให้มีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด สองร้อยสี่สิบ วัน นับแต่วันประกาศ ซึ่งก็จะตกประมาณช่วงปลายเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ ดังนั้นณตอนนี้กฎหมายฉบับนี้ก็มีผลบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นภาพพรบปรับเป็นพินัยชัดเจนมากขึ้น เยอะเลยค่ะวันนี้
ยินดีครับ แต่เอ่อสิ่งนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อเหมือนกันนะครับ ว่าในระยะยาวเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะส่งผลต่อทัศนคติของสังคม ต่อการเคารพกฎหมายในความผิดเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้ยังไงบ้าง คือคนจะรู้สึกเกรงกลัวกฎหมายน้อยลงหรือเปล่า แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ไอ้กลไกที่ออกแบบมาอย่างดีที่ให้ความสำคัญกับสภาพบุคคล ความสามารถในการจ่ายหรือทางเลือกอย่างการทำงานบริการสังคมเนี่ยในทางปฏิบัติจริง มันจะถูกนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงกันได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันจะกลายเป็นช่องว่าง หรือไปสร้างภาระใหม่ๆให้กับระบบในทางปฏิบัติเองหรือเปล่า อันนี้คงเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามแล้วก็ประเมินผลการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้กันต่อไปในอนาคตแล้วครับ